เอาดิ เอา A กับ C ก็ได้ เอาดิ ไม่เอา B ก็ได้ เอา A กับ C ก็ได้ บอกเลย A ฆ่าใครอย่าแตะ นี่แน่ เก็บรัวๆ เก็บรัวๆ ข้างเจ๊ง อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เออ เอา โอ้โห อุตส่าห์ยิงดัก มันก็ยังจะ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ช่องน้องซ้ำเรื่องเกม Call of Duty Mobile วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเล่นปืน RPD นะครับผมก็เป็นปืนสาย LMG นะทุกคนก็จะไปลองดูว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า แต่ก่อนที่ไปดูของแต่งก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย ก็ skin ที่ผมใช้ก็จะเป็น skin จากตู้ปืนคอไดซิโรจีตั้งแต่ตู้แรกนะทุกคนนะ ก็ดูดีทุกคนดูความสวยของมัน มันเท่ตรง scope เนี่ยทุกคน ทุกคนเห็นไหมนะอยากให้ทุกคนดูมากเลยนะมองไม่เห็นอะนี่ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะเนี่ยมันจะเป็นขาวๆทุกคนเป็นแบบคล้ายๆ red dot อะทุกคนโคตรเท่เลย ก็มันก็จะดีตรงนี้แหละทุกคน อันแรกผมใช้เป็นตัว OWC นะครับผมเป็นตัวลำกล้องนะทุกคน อันที่สองคือไม่ติดพานท้ายนะครับผม อันที่สามคือ FMJ นะครับผม อันที่สี่คือ OWC นะครับผม อันที่ห้าคือกิฟเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผม เอ๊ะ ก็ปืนนี้ผมเน้นไปทางความแม่นยำนะครับผม ก็ damage อยู่ที่ 41 ความแม่นยำ 72 ระยะยิง 58 อัตราลั่น 66 ความคล่องตัว 44 และควบคุม 41 นะครับผม ก็เป็นปืนที่อยู่ในกลางๆนะทุกคน เดี๋ยวก็ลองไปเล่นดูกันว่ามันจะเล่นได้ดีหรือเปล่าไป ดู gameplay ของผมกันเลยดีกว่า ไปกัน ผมก็ได้เป็นโหมด Domination ด่านล้านครับพ่ามมา เดี๋ยวกันรู้ว่า RPD เล่นได้เปล่า เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบนกันเลย ถือเธอไม้ดิ เธอไม้ ไปขึ้น ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น มีตัวแน่ นั่นไงเยอะเลย หนึ่งตัว สองตัวไปดิ สองตัวเบาไป ตัวที่สามอยู่ไหน ตัวที่สาม ตัวที่สาม ตัวที่สามไม่ดี โอ้โห ต้นเกมเก็บสามหลอดที่จะจัด อยู่ไหน อยู่ไหนหมด เอ้ย ไม่ตายวะ โอ้โห ข้างเข้า โอ้ปลาเธอไม้ซ้ำมาอีก โอ้โห อย่างชอบเลย เนี่ยเมื่อกี้บีมไปไหนเฮ้ย นั่นไงข้างลูกซองด้วยอ๋ออย่างท่อ เดี๋ยว C กับ B ขอสักจุดก่อนได้ไหม ขอสักจุดก่อนได้ไหม เดี๋ยวเฮ้ยขึ้นมาทำแมวอะไรขึ้นมาทำแมวอะไร ฮะเอ้ย snipe ยืนอย่างงั้นเลยเหรอโอ้ ไม่แน่ใจว่าไม่ได้ยินเสียงเท้า แล้วทำไมเรายิงตั้งนานแล้วมันไม่แตกวะเออทุกคนก็ดูเอ้า เขาไม่ตายได้ไงวะ ตายเออล้างแค้นล้างแค้นละ ข้างจริง เอมีคนอยู่ไหมวะเอมีคนอยู่ไหมเอ้ยซี ตายไปดิตายสองนะตายสองนะบอกแล้วตายสองนะ100 นัดบอกเลยลากจนหมดอ่ะเออ เดี๋ยวมันเกินไหนวะเฮ้ยเมื่อกี้เงา กูเยอะหนึ่ง สองดิเออสองแล้ว เอายังเกิดซีอยู่เหรอ อ้าวตายเลย เกิดซีใช่เลยโอ้ยังชอบ
Contact with
เกิดไป เธอไม้เอ้าเธอไม้ติดอีกโอ้ยดูเธอไม้ตัวเอง ตายหนึ่งต่อสอง ลูกโอ้โห กำลังจะลูกสองเลยตายสักก้อนโอ้ ว่าไม่ใช่ไปก่อนเลย ไม่โดนไข่เลยเว้ย อยู่ไหนหมดเนี่ย เฮ้ย ก็น่าจะเกิดเอแหละใช่ไหมใช่ใช่แหละมั้ง มาทำอะไรใต้ข้างใต้เนี่ยมาทำไมเฮ้ยช็อตเออช็อกอาซีช่วยชีวิต ป้อง โอ้โหเฮ้ย ขอเก็บหมดได้ไหม ตายก่อนโอ้นึกว่าจะได้เก็บหมดแล้วโอ้โห เกินไป
เอ้า sniper อีก โอ้โห
อย่างชอบเลย โอ้เกิน คมไปนะบางที sniper เนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย ตายหนึ่งมีเหรอโดนสกิดจากไหนวะเหลือตัวไม่อ๋อ มัวแต่พูดถึงไอตัวที่สกิดอยู่ตายเลยโดน sniper ตายไปดี sniper เมื่อกี้มันยืนไปยิงหลังมันเอ้า โดนยิงหลังก่อนโอ้โห ว่าจะไปยิงหลัง snipe นี่ไง ตาย ไปดี sniper เมื่อกี้ยิงใครฮะโอ้โหโอ้ยเล็งสูงไป เล็งสูงไปนะบ้างที ตายโอ้ไม่ตายโอ้โหมันกระโดดรอดก่อน อ้ออะไรวะมันไม่ตายได้ไงวะงง
Targets in sight.
เฉย ไป อยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันเฮ้ยเดินสวนโอ้โหโดนแมนโอวอ เดินสวนแล้วกลับมายิงอีก ยังชอบ อยู่ไหนอยู่ไหนวะ มันเกิดน่าจะเกิดคอนเทนเนอร์ ปืนช็อตเหรอปืนช็อตเหรอ ปืนยิงสายฟ้าเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหน ขึ้นบนก่อนดีกว่าเฮ้ยอีกาตัวดีตัวเดิมเลยอีกา ตายไปดีโอ้โห ตายเองเลย โอ้ยังชอบเลยโอ้โห ยังชอบ เดี๋ยวขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
Enemy contact!
มันเกิดไหนวะ เยอะเยอะตรงนี้เยอะตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งแล้ว ขอสองได้ไหมขอสองได้ไหม เดินออกมาดิเมื่อกี้มันไม่เดินออกมาวะอยู่ไหนละขอสองไม่ตายวะโอ้ โอ้ไม่ตายวะ โอ้อยากชอบเลย มันไม่ตายได้ไงมันควรตายดิโอ้ โห ตอนที่ควรตายมันไม่ตายอย่างแบบอ้าวหลังเข้าอีกก็ เกินไปนะโอ้โหกองแรกก็66ต่อ75นะครับผม ท่อ ไปโอ้ตอนนี้แบกอยู่ จะเอาสักกี่คิวดีวะ ไปบนก่อนเลยที่รัวๆ
Enemy contact.
เดี๋ยวปาเทอร์ไม้ดักไว้ก่อนต้องมีเดินตัวมาแน่เฮ้ยลงไปไหนลงไปทำอะไร ขอเพื่อนโอ้โหมันยิงแล้ว บีน่าจะเยอะยึดไวอย่างโอ้โดนบน อ้อท่อเลย โดนบนยิงไม่คิดว่าจะมีตัวมา เป็นไงตายเลยอ้าว เป็นอะไรวะแมนโอวอยแล้วโอ้ เจอแมนโอวอลเลยบ่อยๆบ่อยไป มาดิมาดิโอ้โกละแอดด้วยเหรอ เดี๋ยวหลังเข้าหลังโอ้โหนิดเดียวนิดเดียว โอ้มัวแต่สนใจโกละแอดอยู่เมื่อกี้ เกินนะ ตายนะตายนะ ตายไปสองดิตายสองไปดี เดี๋ยวบีก็ได้ละไปช่วยเพื่อนยึดบีก่อน จึ๊บจึ๊บโอเคเพื่อนได้แล้วไม่ช่วยก็ได้ เฮ้ยจะเอาแต้มสักหน่อย อีกาเจ้าดี อ้าวตายอีกแล้ว โดนยิงหลัง อยู่ไหนเจ้าเกิดที่ไหนกันเกิดไหนกันยืนนิ่งทำไมฮะ ยืนนิ่งทำไมไม่เข้าใจเลย เฮ้ยเยอะป้องเรียบร้อยเต็มเต็มหน้าไปดิ อยู่ไหนอยู่ไหนเอาไม่คิดตัวติดไฟนั่นฝั่งเขาอ่ะ ไม่เห็นจริงๆ เพิ่งมาเห็นตอนมันตายแล้วอะไรนี้ก็โทฟี่อะไรเยอะแยะตายไปหนึ่งขอสองได้ไหมขอสองได้ไหมขอสองได้ไหมหล่อเท่ เฮ้อโอ้ตกใจเพื่อนโดดลงมาแม่งต้องไม่ตายไปดิ โดดลงมาแล้ว เมื่อกี้ดีนะเห็นชื่อถ้าไม่เห็นชื่อนี่ยิงแล้ว เมื่อกี้ก็ยิงแล้วได้ว่ะB B อ้อ5 B เสีย เอาดิเอา A กับ C ก็ได้เอาดิ ไม่เอา B ก็ได้เอา A กับ C ก็ได้บอกเลย A ค่าขยะแตะนี่แน่ เก็บรัวๆเก็บรัวๆข้างเจ๊ง อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เอาโอ้โหกูสายยิงดัก
Tango down!
มันก็ยังจะเดินกลับไปอีกกูสายยิงหลักยิงดักยิงหลักซะแล้ว
I'm down!
มาดิ
Need backup!
หลังเข้าเลยโดนติดอีกโอ้ถ้าไม่ติดเมื่อกี้นะมันตายบอกคำเดียวคือมันตายถ้าไม่ติดคือมันตาย
Contact with enemy!
แต่มันไม่ตาย ตายดีตายดี ถึงมันไม่ใช่ตัวที่เราที่ฆ่าเราเมื่อกี้ก็เถอะทุกคน วีโท นี่แน่ อ๋อมันไม่ยิงผมด้วย ขอ2 เม็ดล่วงได้ไหมโป้ง อ้าววีโทล่วงวีโทไม่ยิงผมเฮ้ยเอเอเอ็ดเอ็ดเอ้าเพื่อนลัดโอ้โหหลังเข้าอีก อ้าวอย่างชอบเลย ไม่ไหวนะบางที่ เดี๋ยวปล่อย cluster ไว้ A ก่อน ได้ข่าว A เยอะ เฮ้ยไม่อยากตายก็ออกมาไม่อยากตายก็ออกมา ตายไปดิ ตายไปดิเฮ้ยซีซีซีโอ้ cluster ตัวเองยิงดักไปก่อน โอเคเพื่อนเพื่อนไหวอยู่ อ้าวอุตส่าห์เปิด war machine มาแต่ได้ตัวเดียวโอ้โห เกินไป ไม่ไหวนะบ้านพี่ โอ้เพื่อนล้างมาเลย ขอ บอกแล้วขอเพื่อนขอร้อง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนกัน เฮ้ย
ตายไปดิไม่เอ้า เอาตายเองเฉย
เอาตายเองเฉยเลย งงนะงงอ้าว เองโยยเว้ย แล้วก็เรียบร้อย RPG ไม่ถึง ก็150ต่อ113นะทุกคน โอ้ฝั่งใครเป็นชาน่ะ น่าจะฝั่งเขา ใช่ไหมใช่แหละ หัวแตก หัวเน้นๆแล้วก็ drop shot โชว์ไปหนึ่งที ไปดู score kill ของผมกันเลยดีกว่า ปึ๊บปั๊บผมก็ได้แต้มไปแล้วหมด 6,015 ทุกคนเฮ้ยทำไมผมอยู่ที่2วะแต้มตั้ง 6,000 โอ้นอ อย่างท่าเลย ไปดู kill ของผมกันเลยผมก็บวกไปทั้งหมด37นะทุกคน ไปดู score kill ของผมกัน ปึ๊บว้าย ผมก็ได้ kill ไปทั้งหมด40 kill นะทุกคนก็ kill เท่ากันนี่หว่า kill ก็ kill เท่ากันแต่ก็ kill เยอะอะทำไมหนอ40 kill ก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับ ผมคิดว่าปืน RPD ก็เล่นได้นะทุกคนแต่ว่า มีปืนที่เล่นดีกว่านั้นเช่น Copper นะครับผมก็เป็นปืนที่สาย MG ที่ลั่นไวแล้วก็ damage รุนแรงมากนะครับผมแต่ถ้าใครจะเล่นปืนนี้แบบ ถ้าแบบเราไม่เจอ Copper เราสามารถเล่นปืนนี้ได้นะครับผมไม่เจอ Copper ไม่เจอพวก Man-O-War พวกนี้เราสามารถเล่นปืนนี้ได้ชิวๆเลยทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายเฟล